สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ พศ หกสาม นะคะ สูตรที่จะมาแนะนำก็คือสูตรที่ เจ็ด รอบที่จะมาแนะนำก็คือตั้งแต่รอบที่ สิบห้า จนถึงรอบที่ ยี่สิบ นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกเลขไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้าอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ สูตรของแอดเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางในการลงทุนเองนะคะ เป็นแนวทางให้แต่ละคนได้ได้มีแนวทางในการลงทุนมีสูตรในการลงทุนเองในห้องอ่ะในในยี่กีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรก็ตาม ก็สามารถลงทุนได้เองนะคะ ลงทุนสามารถลงทุนได้เอง แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาดูค่ะ สูตรที่ เจ็ด แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที สาม ตัวนี้เป็น สาม ตัวบน สอง ตัวนี้เป็น สอง ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สูตรที่ เจ็ด จะใช้ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ ห้า บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ เก้า ก็คือเอาหลักหน่วยมาบวกกันเลยนะคะ ห้า บวก เก้า เท่ากับ สิบสี่ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สี่ นะเพิ่มเป็น ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ รอบที่ สิบห้า ออก สาม เจ็ด เก้า สอง แปด เราเช็คสูตรก่อนนะคะ ว่ามันเข้าที่หลักไหนนะคะ เจ็ด เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ เก้า เข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง เข้าไหมคะ ไม่เข้า แปด เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ สิบหก เอารอบที่ สิบห้า มาคำนวณ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ เก้า บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ แปด เก้า บวก แปด เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ เจ็ด นะ เพิ่มเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง รอบที่ สิบหก ออก แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ สี่ เข้าไหมคะ ไม่เข้า หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ สาม เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ สิบเจ็ด เอารอบที่ สิบหก มาคำนวณนะคะ เอาอีกสักรอบก่อนที่จะลงทุนนะคะ ใช้หลักหน่วยบวกกันเลย สี่ บวก สาม หรือ สาม บวก สี่ เท่ากับ เจ็ด นับเพิ่มเป็น เจ็ด แล้วก็ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอบที่ สิบเจ็ด ออก แปด หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง เข้าไหมคะ หนึ่ง เข้านะคะ เข้ายาวมาถึงนี้เลย สาม เข้าไหมคะ ไม่เข้า อ่ะ สังเกตเห็นแล้วว่าเข้าที่ สอง ตัวบนรูดหน้านะคะ เราก็ลงทุนที่ สอง ตัวบนรูดหน้าได้เลย แต่ตัวอื่นก็เช็คนะคะ เผื่อว่ามันจะเปลี่ยนทิศ ต่อไปรอบที่ สิบแปด เอารอบที่ สิบเจ็ด มาคำนวณ หลักหน่วยบวกกันเลย หนึ่ง บวก สาม เท่ากับ สี่ นับเพิ่มเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เราลงทุนที่ สอง ตัวบนรูดหน้า หก เข้าไหมคะ เข้า เราก็ได้ แต่ตัวอื่นก็เช็คเหมือนกัน เข้าไหมคะ เข้า เพื่อเผื่อว่ามันเปลี่ยนทิศทางนะคะ อ่า เข้าตัวนี้ก็เข้าสามหลักแล้ว เก้า เข้าไหมคะ ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ สิบเก้า เอารอบที่ สิบแปด มาคำนวณนะคะ สาม ตัวบนหลักหน่วยก็คือ สี่ บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ เก้า สี่ บวก เก้า หรือ เก้า บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สาม นะ เพิ่มเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่ สิบเก้า ออก ห้า หก สอง สอง สาม เราลงทุนที่ สอง ตัวบนรูดหน้า หก เข้าไหมคะ เข้านะคะ เข้า เข้า สอง เข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง ไม่เข้า สาม เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้นะคะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบ เอารอบที่ สิบเก้า มาคำนวณนะคะ สอง สามตัวบนหลักหน่วยก็คือสองบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสาม สองบวกสามหรือสามบวกสองเท่ากับห้านะเพิ่มเป็นหก เจ็ด แปด เก้า เราลงทุนที่สองตัวบนรูดหน้านะคะแปดเข้าไหมคะ เข้านะคะ เข้าติดต่อกันแล้วสอง สี่ เข้าหกรอบแล้วนะคะศูนย์ตัวนี้เข้าไหมคะ ไม่เข้าหกเข้าไหมคะ เข้านะคะทำสีแดงไว้ ต่อไปแปดเข้าไหมคะแปดก็เข้าทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบเอ็ดเอารอบที่ ยี่สิบ มาคำนวณนะคะสามตัวบนหลักหน่วยก็คือศูนย์บวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือแปด ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนับเพิ่มเป็นแปดแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกสาม สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามเข้าไหมคะไม่เข้าไม่เข้าศูนย์เข้าไหมคะเข้าศูนย์ตัวนี้ก็เข้า อ่ะสังเกตเห็นว่ามันเปลี่ยนทิศแล้วนะคะเปลี่ยนทิศแล้ว จากสองตัวบนรูดหน้าเข้ามาสอง สี่เข้ามาหกรอบแล้วหลุดนะคะแล้วก็เปลี่ยนทิศมามาเข้าที่สองตัวล่างรูดหลังตอนนี้เข้าสามรอบแล้วก็สองตัวล่างรูดหน้าเข้ามาสองรอบนะคะก็ต่อไปรอบที่ ยี่สิบสองเอารอบที่ ยี่สิบเอ็ด มาคำนวณนะคะสามตัวบนหลักหน่วยก็คือสามบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือศูนย์ สามบวกศูนย์เท่ากับสามนับเพิ่มเป็น สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะรอลุ้นรอบที่ ยี่สิบสอง ว่าจะเข้าสองตัวล่างรูดหลัง หรือว่าสองตัวล่างรูดหน้านะคะรอลุ้นรอบที่ ยี่สิบสอง นะคะเหลืออีกหนึ่งนาทียังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ